สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆครับโอ้โหเรียกได้ว่าจนมุมจนตรอกมากๆนะครับหัวเราะทีหลังดังกว่าจริงๆเนื่องจากว่าอะไร ภาพนะครับต่างๆที่กองทัพได้เก็บเอาไว้นะอันนี้ต้องขอขอบคุณไปยัง ประชากรของทางเขมรทุกคนสายลับของไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงตาสุดเป็นไอ้เบนซ์นะครับ <laughs> เป็นใครก็แล้วแต่นะที่เอาภาพนะครับมาให้กับคนไทยให้กับกองทัพไทยนะครับขอบคุณทหารของเขมรด้วยที่ทำคอนเทนต์เยอะแยะมากมายกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้ทูตทั้ง 24 ประเทศที่มารวมตัวกันในวันนี้เนี่ยเห็นชัดถึงข้อมูลต่างๆมันชัดมากเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่มันชัดเจนขนาดนี้เดี๋ยวเรากลับมาชมครับ เรียกได้ว่ากองทัพของเรานะเพื่อนๆก็ไม่ได้แบบ ขี้ร้ายขี้เหร่ขนาดในเรื่องของสื่อนะคือเขมรเนี่ยมันก็พยายามที่จะพาไปดูสถานที่จริงถูกไหมผมเชื่อว่าทูตทั้ง13ประเทศของที่เขมรเชิญไปเนี่ยเอาละเข้าใจว่าน่าจะไปเห็นสถานที่จริงในการที่ถูกไทยนั้นได้ทำลายล้างอย่างแบบโอ้โหเหลือแต่ซากจริงๆนะครับแต่นั่นก็เป็นเพราะว่าทหารหรือว่ากองทัพของทางเขมรนั้นไม่มีประสิทธิภาพในการทำงาน ไม่มีประสิทธิภาพในการที่จะกอบกู้บ้านเมืองของตัวเองได้นะครับมันก็ไม่เหมือนทหารไทยทีเนี้ยและก็ในหลายพื้นที่มันก็เป็นพื้นที่ของไทยด้วยนะครับมันก็ไปเรียกร้องหรือว่าพาไปดูเศษซากที่มันอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยแล้วก็หลักฐานที่เป็นเอกสารภาพถ่ายต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีมากนอกจากการที่พาเขาไปเห็นความจริงเท่านั้นเองแต่ทีเนี้ยสู้ทหารไทยเราไม่ได้เนื่องจากว่าทหารไทยเรานั้นมีหลักฐานก็คือมีการจัดสัมมนาในภาคของเขาเรียกว่าในห้องประชุมเสียก่อนนะครับแล้วก็มีหลักฐานโอ้โหเยอะมากนะครับเพื่อนๆไปดูที่กรุงเทพวันนี้นะครับนี่อันนี้คือสไลด์นะครับที่เป็นของกองทัพบกเราที่เก็บเอาหลักฐานต่างๆนะครับที่บนโลกโซเชียลมีการ โพสต์ขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามจะเป็นตอกตอกจะเป็น Y จะเป็น F อะไรก็แล้วแต่ช่องทางไหนก็ช่างนะครับได้มีการรวบรวมเอาข้อมูลต่างๆนั้น ทหารทั้งหมด 24 ประเทศให้เขาได้ดูว่าเนี่ยอันนึงนะครับก็คือ BM24 นะครับที่เป็นกระสุนไม่ใช่เป็นจรวดหลายลำกล้องที่ยิงแล้วก็ใช้พลเมืองของตัวเองนั้นเป็นโล่กำบังในการที่จะอำพรางตัวหรือว่าไม่ให้ไทยนั้นสามารถที่จะโจมตีได้เนี่ยผิดหลักเจนีวาผิดหลักออตตาวาผิดอนุสัญญาต่างๆมากมายได้เห็นกับตาแล้วโอ้โห ผมบอกเลยว่างานนี้นะฮุนเซนนะครับลำบากมากนะฮุนเซนเนี่ยโอ้โหชิบหายวายป่วงเลยจริงๆนะครับแล้วมีหนำซ้ำนะยังมีภาพที่เป็นภาพผมไม่แน่ใจว่าเป็นภาพจริงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวมาดูหลักฐานต่างๆที่ทางกองทัพนะครับเนี่ยฮะคือกองทัพเนี่ยที่เขาทำเขาเรียกอะไรมีการสัมมนาเรื่องนี้ช้าก็คือเชิญทูตมาทั้ง24ประเทศเนี่ยช้ากว่าเขมรไม่เป็นไรเลยแต่เอกสารหลักฐานภาพถ่ายต่างๆของเรานั้นครบถ้วนมากๆอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ถูกนำเสนอออกมาตามสื่อในห้วงเวลาที่ผ่านมาหลังจากมี เหตุหยุดยิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะภาพนี้เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นอยู่แล้วเป็นภาพที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วด้วยก็คือภาพที่มันถ่ายกันเองน่ะนะฮะอยู่ที่ปราสาทตาควายแล้วก็มีระเบิดที่เป็นระเบิดเป็นกับดักระเบิดเนี่ยวางเอาไว้ <laughs> เนี่ยมึงแบบ นะบอกเลยว่ามึงต้องยอมจำนนกับสิ่งนี้จริงๆในสิ่งที่มึงทำเอาไว้แล้วก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ยังมีภาพอื่นๆอีกต่างๆมากมายเดี๋ยวไปขอ อัปเดตข่าวในช่องทางของ Army Military Force ก่อนนะครับก็คือทางโรงพยาบาลอันนี้น่าจะเป็น โรงพยาบาลภาพนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่จังหวัดอุบลราชธานีหรือเปล่านะครับได้มีการเอาอักษรเขมรเนี่ยออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทุกๆโรงพยาบาลที่อยู่ในประเทศไทยนะครับทีเนี้ยทางรัฐมนตรีกลาโหมหรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมขออภัยผมจำไม่ได้จริงๆนะครับเขาได้บอกว่า จรรยาบรรณของไทยนะครับความเป็นมนุษย์หรือว่ามนุษยธรรมของไทยเนี่ยมีความสูงส่งมากกว่าก็คือสามารถรับทหารของทางเขมรเนี่ยเข้ามารักษาตัวได้แล้วหลายคนก็มีการตีความอีกหลายคนนะครับก็มีการตีความอีกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยรัฐมนตรีพูดว่าของเดิมถ้าเขายังรักษาตัวอยู่ก็คือรักษาไปแต่ของใหม่ที่จะเติมเข้ามาเราจะไม่รับอ่ะตกลงยังไงกันแน่อันนี้ผมฟังแล้วผมก็งงไปเรื่อยเลยนะฮะเพราะว่าไม่รู้จะต้องตีความไปทางไหนนะสรุปแล้วว่าถ้ามีการจะรับทหารเข้ามานะครับแล้วก็รักษาตัวในประเทศไทยยังไงผมบอกเลยนะรับได้แต่ต้องเก็บตังค์นะต้องจ่ายตังค์ ตามจริงหรือจะเหมารวมก็แล้วแต่เหมารวม ส่งทหารมา100นายก็ขอสักประมาณ100ล้านบาทอย่างเงี้ยผมว่าได้ไม่มีปัญหาเอา นะครับอันนี้เอาได้อยู่นะเป็นค่ารักษาตัวนะครับทีนี้ทาง Army Military Force นะครับก็ยังนำเสนอรถพยาบาลนะครับของกัมพูชาให้บริการขนส่งพลเรือนทหารบาดเจ็บจากแนวหน้านะครับมีรายงานว่าในช่วงนี้ รถพยาบาลในกัมพูชาได้มีการปรับรูปแบบการให้บริการเป็นแบบ 2 in 1 ก็คือการขนส่งผู้บาดเจ็บทั้งพลเรือนและก็ทหารที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบตามแนวชายแดนไปพร้อมกันในคราวเดียวนะครับก็คือเอาทั้งผู้ป่วยเลยแล้วก็เอาทั้ง พลเรือนนะครับไปด้วยกันนะครับบนรถพยาบาลนะอันนี้เห็นบอกว่าน่าจะเป็นการละเมิดอนุสัญญาเจนีวาโดยการใช้รถพยาบาลพลเรือนเป็นเกราะกำบังอาจนำไปสู่การตรวจสอบอาชญากรสงครามก็เป็นไปได้นะครับก็ว่ากันไปนะสำหรับเรื่องนี้ผมเห็นข่าวนี้นะครับผมเห็นเรื่องนี้ของ Army Military Force ได้นำเสนอรูปภาพนี้ครับเป็นรูปภาพ ของฮุนเซนนะครับที่แบบว่าไม่ไหวแล้วนะครับแล้วก็ อันนี้น่าจะนอนอยู่ตรงนี้เลยนะครับนอนอยู่ตรงเก้าอี้ทำงานเลยนะครับผมก็คิดว่ามึงจะจนตรอกอะไรขนาดนั้นแต่ผมว่าเป็นเรื่องของการจนตรอกด้วยนะเพื่อนๆมันไม่ใช่แค่หลับนะแต่ผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับอันนี้เขาบอกฮุนเซนเผยภาพเผลอหลับเซอร์ไพรส์โดนแอบถ่าย4คนพร้อมแจ้งข่าวดีทรัมป์ลดภาษีให้กับกัมพูชาเหลือเพียงแค่ 19% ของไทยเราได้รับไปเหลือเพียงแค่ 16% นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีคือจริงๆแล้วมันไม่ใช่อะไรนะไม่ได้เป็นเพราะว่าเหตุหยุดยิงหรืออะไรนะเพราะว่าทั่วเอเชียเนี่ยเขาได้ลดลงเหลือประมาณนี้กันทั้งนั้น 16 17 18 19% ครับเพื่อนๆไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไรนะฮะเพราะทรัมป์มันจะเป็นชาตินะครับคือเป็นนโยบายที่มันจะลดภาษีให้อยู่แล้วหลังจากที่เขาคุยกันนะครับหลังจากที่ทุกๆประเทศดีลกับสหรัฐแล้วว่าพวกสินค้าพวกอะไรต่างๆจะนำเข้านำออกเนี่ยจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเนี่ยจาก30กว่าเปอร์เซ็นต์น่าจะ36หรือเท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะครับ36 37% แล้วก็ทีเนี้ยเขาก็มาปรับลดลงคือจริงๆ ทางทรัมป์เองมันก็เอาเรื่องของการหยุดยิงเนี่ยมาเป็นข้ออ้างนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาคุยกันแล้วเขาดีลกันก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของภาษีนะครับเป็นการลดของไอ้ทรัมป์มันเองที่มันจะพยายามลดลงนะครับเพื่อให้ทุกคนนั้นสบายใจที่จะสามารถแลกเปลี่ยนซื้อขายกันได้ก็เท่านั้นเองนะคือจริงๆมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยเขาลดให้เลยเว้ยไม่ใช่อะไรแบบนั้นเลยนะครับผมว่าคือฟังแล้วมันก็เหมือนกับทรัมป์มันอ้างไปอย่างนั้นแหละนะครับเพื่อให้เราได้มีการเจรจาแล้วก็หยุดยิงกันไปก็เท่านั้นเองนะฮะตรงด่านพรมแดนนะครับตรงนี้น่าจะเป็นทาง บ้านคลองลึกหรือเปล่านะครับเนี่ยได้มีการส่งตัวที่บอกว่าจะมีการส่งตัวทหาร2นายคนหนึ่งนะครับต้องถูกผ่าตัดแล้วเราก็ผ่าตัดให้แล้วเรียบร้อยนะ1คนนะครับแล้วก็อีกคนเนี่ยเป็นจิตเวชจากสงครามก็คือ จิตตกไปเลยนะครับจากสงครามนะครับพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วก็แบบหวาดระแวงอะไรประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ส่งตัวกลับเขาเห็นบอกว่ามีทั้งหมด20คนนะครับเราก็ปฏิเสธว่ามี18คือจริงๆแล้วไอ้18เนี่ยคือสบายดีนะครับไม่ได้มีปัญหากำลังสืบสวนสอบสวนอยู่อีก2คนเป็น20เนี่ยอีก2คนคือรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอันนี้คือฟังจากข่าวนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะสับสนว่าอ้าวตกลงมัน20หรือ18วะตอนแรกผมก็เข้าใจว่า18คือจริงๆแล้วการนำเสนอข่าวเนี่ยถ้ามันยังไม่ได้มีการเช็คนะผมบอกเลยมันก็จะงงๆแบบนี้แหละนะฮะเพราะฉะนั้นทั้งหมดคือ20คนจริงๆนะครับตามที่เขมรมันบอกแต่18คนเนี่ยเป็นทหารที่อยู่สบายดีคือนั่งกินข้าวตามที่เพื่อนเห็นในภาพนั่นแหละแล้วก็อีก2คนเนี่ยมันป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลคนหนึ่งก็เข้าห้องผ่าตัดฉุกเฉินอีกคนก็เป็นจิตเวชนะครับมันเป็นแบบนั้นนะ เดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดต่อมาก็เป็นรูปต่างๆนะครับของทางทหารเขมรนะครับแล้วก็ ความร่วมไม้ร่วมมือมีภาพบกต.กับเข้ามาด้วยนะครับที่ของทาง Army Military Force นะครับแล้วก็มีการลงพื้นที่นะครับของทางทหารที่เป็นทูตทหาร 24 ประเทศเนี่ยเข้ามาแล้วก็ได้รับความจริงแล้วก็ได้ยินจากปากชาวบ้านด้วยนะครับหลายทหารหลายนายหลายประเทศเนี่ยเขาก็เห็นอกเห็นใจแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่ประเทศไทยนั้นเผชิญนะครับแล้วก็เข้าใจแล้วว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยไทยเราโดนอะไรก่อนหรือเป็นอย่างไรแล้วก็ทีเนี้ยเขาก็ได้ไปเห็นในส่วนที่เรียกว่าหลักฐานสำคัญที่ผมเอาให้ดูเมื่อตอนต้นรายการไปแล้วว่ามันมีภาพหลักฐานต่างๆนะครับที่ทางไทยเราเองเนี่ยได้เก็บนะครับเอาไว้ทุกแง่มุมเลยนะครับตั้งแต่ตอนเกิดเหตุจนกระทั่งจนถึงปัจจุบันจนกระทั่งมีการนำเสนอบนโลกโซเชียลเนี่ยเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้ทูตทั้ง 24 ประเทศนั้นเห็นได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะไปกันต่อนะครับภาพที่จะได้เห็นต่อจากนี้ไปจะเป็นภาพอุจาดตานิดนึงนะครับผมไม่แน่ใจว่าภาพนี้เป็นภาพจริงที่เขาแอบเปิดเผยกันหรือไม่ภาพนี้นะครับก็คือภาพโฆษกมาลีกับฮุนเซนนะครับที่มีการ เหมือนมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าภาพเนี่ยมันดูไม่เหมือนเป็นภาพ AI เลยครับภาพที่แบบนี้มันเหมือนไม่เหมือนเป็นภาพ AI แล้วอยู่ในห้องสีชมพูแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเดี๋ยวผมอ่านแคปชั่นตรงนี้ก่อนในที่สุดความจริงก็เริ่มปรากฏภายในห้องสีชมพูภาพห้องที่ปล่อยออกมาในวันนั้นวันนี้กระจ่างแล้วหนังเรื่องใหม่ชู้รักใต้เงาจันทร์ <laughs> ชู้รักใต้เงาจันทร์เดี๋ยวคืนนี้ผมจะคุยกันเรื่องนี้หน่อยดีไหม ภาพนี้นะครับภาพที่ถูกแฉเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันหน่อยนะครับใครที่เป็น นักกราฟิกอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะว่าภาพนี้มันเป็นภาพ AI ที่ถูกทำขึ้นมาเป็นภาพจริงหรือไม่นะครับแต่ภาพที่มันมีความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มันเป็นภาพ AI หมดเลยนะอันนี้ผมรู้นะครับอันนี้ผมรู้เพราะว่ามันมีความชัดเจนมากแต่ภาพเนี่ยมันเหมือนเป็นเหมือนภาพจะบอกว่าเป็นกล้องวงจรปิดก็ไม่ใช่แต่มันเหมือนเป็นภาพแอบถ่ายเอาไว้นะฮะที่เหลือก็เป็นข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับที่เพื่อนๆได้รับทราบแล้วแล้วก็ทางเขมรมันก็ได้ปั้นนะครับคือเป็น fake news ขึ้นมาอีกแล้วว่าสวีเดนจะไม่มีการ ขายกริพเพนให้กับไทยอีกต่อไปคือจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่นะครับคือตอนนี้เขมรพูดอะไรไม่น่าเชื่อถือเลยสักเรื่องครับผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบมันชัดเจนมากที่เราไม่ควรรับฟังคือเราไม่รับฟังอยู่แล้วแหละว่าเขมรมันจะพูดอะไรเนื้อหาเป็นแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเชื่อถือเขมรไม่ได้เลยสักเรื่องเดียวอ่ะอีกภาพหนึ่งคือภาพนี้ครับคือภาพนี้มันเหมือนเป็นภาพจริงมากเลยนะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นภาพจริงหรือเปล่านะครับเลยอันนี้เป็นภาพ AI แน่นอนครับพวกนี้ภาพ AI อันนี้รู้นะครับอันนี้ไม่น่ามีปัญหาเนี่ยภาพ AI ครับข้างล่าง2อันนี้นะครับที่เหลือแต่ตรงนี้เนี่ยสินะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นภาพ AI หรือเปล่าเดี๋ยวคืนนี้เรามาคุยกันนะครับเดี๋ยวคืนนี้เรามาถกกันเรื่องนี้แล้วก็เสร็จแล้วเขาก็เอาภาพนิ่งนั้นน่ะมาทำเป็นภาพ AI เคลื่อนไหวได้เดี๋ยวคืนนี้ค่อยดูแล้วกันนะเดี๋ยวคืนนี้ค่อยดูสนุกดีเหมือนกันเดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องนี้ในคืนนี้นะครับเอาล่ะนี่ก็คือข่าวนะครับที่ผมได้นำมาให้กับทุกๆคนได้รับรู้รับทราบร่วมกันนะครับว่าทางเขมรนั้นเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ข่าวสารความคืบหน้าในเรื่องของทูตทั้ง 24 ประเทศเนี่ยเขาได้มาเจอหลักฐานใดๆบ้างจากทางกองทัพนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าเขมรตอนนี้โดยเฉพาะฮุนเซนนะครับรับศึกหลายด้านมากๆนับได้ว่าเป็นเรื่องของการจนมุมจนตรอกจริงๆที่ได้เจอเรื่องราวทั้งส่วนตัวนะครับแล้วก็เรื่องราวของประเทศและการสูญเสียอีกมากมายตอนนี้ก็ยังปิดนะครับในเรื่องของจำนวนผู้เสียชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นพลเรือนเองหรือว่าเป็นทางทหารก็แล้วแต่และการสูญเสีย เขาเรียกว่าความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่านานาอีกนับประการเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวก็ตามกันต่อกันแล้วกันว่าเรื่องราวมันจะจบลงอย่างไรแต่ว่าคลิปนี้นะครับคงหมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วก็คืนนี้เดี๋ยวเราเจอกันตอนช่วง 3 ทุ่มนะครับมีเพื่อนๆในช่องนะครับเสนอเข้ามาว่าอาจจะขึ้นก่อนป๋าหนุ่ยไหมป๋าหนุ่ยขึ้น 2 ทุ่มแล้วผมไปขึ้นทุ่มนึงอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไม่เป็นไรครับไม่โอเคเพราะว่าอะไรเพราะผมไม่ควรขึ้นตัดหน้าป๋าหนุ่ยเพราะป๋าหนุ่ยแนะนำให้ผมทำ ไลฟ์สดนะครับมาพบปะกับเพื่อนๆบ้างเพราะฉะนั้นผมไม่ควรทำแบบนั้นมันเป็นการหักหน้าหักน้ำใจป๋าหนุ่ยนะแล้วอันนี้ผมขอเนี่ยไม่พิจารณาแล้วกันขอขอบคุณมากๆนะครับที่เพื่อนๆแนะนำมาเพราะว่าป๋าหนุ่ยเป็นคนแนะนำให้ผมขึ้นไลฟ์สดดังนั้นผมจะขอขึ้นที่หลังป๋าหนุ่ยแล้วกันนะครับแต่ขึ้นดึกมากเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะนอนเสียก่อนเนาะเอาละสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเยอะๆก็แล้วกันมาชมข่าวกันเยอะๆหน่อยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ